ดี วี แอล xls แต่งเต็มอีกหนึ่งคัน จะเท่ขนาดไหนตามส้มโอมาดูเลย หน้าแร็พเตอร์ยอดฮิตมาพร้อมกับไฟกระจังหน้า สาม จุดแบบนี้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ชุดแต่งหน้าแร็พเตอร์ และก็แม็กยางขอบ ยี่สิบ ยก สอง นิ้วให้ด้วย ใส่ปีกนกให้พร้อมเลยค่ะ สามารถแคปหน้าจอทักหาส้มโอได้เลย ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ของแถมมาตรฐานลูกค้าได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มเลือกสเปคได้ กันสาดกรอบป้ายพยางอันนี้ติดตั้งให้ครบเรียบร้อยแล้วค่ะรวมถึง liner ด้วยสำหรับด้านท้ายโอติดตั้งไฟท้าย แอล อี ดี ให้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนฝาครอบท้ายให้ใหม่เลยนะคะ นี่เลยใส่เป็นชุดครอบฝาท้ายให้ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับตัวอะคริลิกค่ะ ฝาท้าย และทั้งหมดที่พูดมานี้โอแถมฟรีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชมคลิปนี้อยู่ อย่าลืมแคปรูปทักหาส้มโอได้เลยค่ะ